สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำครีมสลัด thousand island นะคะ ก็จะเอาไว้ทานกับสลัดจิ้มของทอด และที่เด็ดเลยคือซอส thousand island นี่เราจะเอาไว้ทานหน้าพิซซ่านะคะทำง่ายมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ มายองเนสหนึ่งร้อยกรัมค่ะ ซอสมะเขือเทศสามสิบกรัม ซอสพริกศรีราชาสิบกรัมค่ะ แล้วก็จะใส่มัสตาร์ดประมาณหนึ่งช้อนชา เพิ่มกลิ่นแล้วก็รสชาตินะคะ ใส่มากใส่น้อยกว่านี้ก็ได้ค่ะ คนให้เข้ากันแล้วก็พักไว้ด้านข้างก่อนนะคะ แล้วก็มาหั่นวัตถุดิบที่เราจะใส่น้ำสลัดเทาซันนะคะ หอมใหญ่หรือหอมแดงก็ได้ค่ะ สี่สิบกรัม หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ จะสับให้ละเอียดก็ได้นะคะ หรือว่าจะหั่นเป็นลูกเต๋าก็ได้ค่ะ พริกหวานยักษ์ประมาณยี่สิบกรัมค่ะ แตงกวาดอง สามสิบกรัมค่ะ น้ำสลัดนี้เราเก็บได้แค่ประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะคะ ในตู้เย็น เพราะว่าหอมใหญ่พริกแล้วก็แตงกวาดองที่เราหั่นใส่ไป จะคายน้ำออกมาก็จะทำให้ครีมสลัดเหลวเลยนะคะ ถ้าจะเพิ่มความอร่อยนะคะ ใส่ไข่แดงสุกลงไปประมาณหนึ่งลูกค่ะ ไม่ได้ต้มไข่ไว้นะคะ เราก็จะใส่แค่นี้พอขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปของพวกเราคลิปต่อไป และพูดคุยสอบถามกับพวกเราได้ที่เพจ Facebook สวนครัว cooking อย่าลืมกดติดตามเพจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ